อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน
โอ้ยถึงบ้านทักทีมีแต่เรื่องวันนี้
เอ้าสิฝ่าไปใส่ไปเปลี่ยนทรงยอนเยียวแตกบ่
บอกแล้วเด้ว่าได้เยี่ยวแตก ตอนแลนออกมาจากรถเนี่ยมันมีบ่อน้ำอยู่น้ำมันกระเด็นมาโดน ถ้ามาเป็นปากดีเจ้าของเนี่ยก็แล่นตามอายมาคือกันนั่นแหละ
ก็พี่วินนี่แหละทำดอกคูณตกใจ ตอนแรกดอกคูณก็ไม่คิดหรอกว่าเขาเป็นผีอะแต่พี่วินเนี่ยนะทั้งสวดมนต์เปิดวิทยุบิวแล้วก็รีบวิ่งลงจากรถอะดอกคูณก็ต้องวิ่งตามสิ
ก็เขาทำตัวแปลกๆเองป่วยก็ไม่บอกว่าป่วย แถมยังทำตัวเหมือนผีอีกแล้วทีนี้พอหน้าคว่ำมาชนกับเบาะเลือดก็ไหลออกแถมยังไอเสร็จเลือดกระเด็นมาใส่แขนพี่อีกจะไม่ให้เข้าใจผิดได้ยังไงฮะ
ก็พี่วินอีกนั่นแหละทำเขาเลือดออกอะ เฮ้ยเงาอะไรอะ ดอกคูณก็ต้องตกใจเหยียบเบรกสิ พี่วินจ่ายค่ารักษาให้เขาเลยนะ
ฮะเกี่ยวอะไรกับพี่ฮะ
เอ้า
เราเป็นคนขับรถเองพี่แค่ทักเฉยๆว่าเอ้ยงั้นเงาอะไรเราเป็นคนเหยียบเบรกจนเขาหน้าเขามามเองเราอะไรผิด
เอ้ามาโทษดอกคูณอีก
มาว่าน้ำเจ้าแหละ
เอ้า
เสียเวลาไปอาบน้ำดีกว่า
โอ้โห นี่พี่วินกล้าพูดว่าเสียเวลาดอกคูณเนี่ยเสียเวลาแล้วยังเสียตังค์อีกอุ้ยนี่
อ้าวอ้าวอ้าวคุยอะไรกันลูกเสียงดังไปถึงบ้านน้าเลยคุยอะไรกันลูกฮะ อ้าววันนี้ขับรถสนุกสนานและสิท่าใช่ไหมใช่ไหม
โอ้อะไรสนุกอะไรล่ะคะมีแต่เรื่องก็พี่วินเนี่ยสิคะนั่งจับผิดดอกคูณทั้งวันน่ะ ไม่เชื่อว่าดอกคูณจะขับรถหาตังค์ได้ไม่รู้ว่าทำไมดูถูกกันได้ขนาดนี้
เอ๊ะอย่าไปหงุดหงิดใส่พี่เขาเลยนะทีแรกนะเขารู้สึกเหมือนกัน ว่าพี่วินน่ะจะดูถูกดอกคูณมากเกินไปหรือเปล่านี่พอน้ามารู้ทีหลังนะเราเข้าใจกันผิดลูก
หมายความว่ายังไงคะนะ
เอาก็บอกแล้วไงไอ้หอยฉันไม่ได้กีดกันที่ดอกคูณจะไปขับรถกราฟเลยนะเว้ย อ้าวนี่แกจำไม่ได้เหรอ ว่าตอนสมัยที่ฉันทำงานใหม่ๆเนี่ยฉันเจออะไรบ้าง เอ้าไอ้นี่นี่ ก็ตอนที่ฉันเป็นผู้ช่วยผู้กำกับไง แล้วฉันทำเก๋าอาสาจะไปเอาเทปให้เขาอ่ะ เออก็ตอนนั้นแหละแล้วฉันก็เพิ่งเคยขับรถในกรุงเทพด้วย ที่กองก็เร่งไอ้เราก็เครียดทั้งรีบทั้งกดดัน สุดท้ายก็หลงทาง เอาเทปให้เขาไม่ทันกองก็โดนยกฉันก็ถูกด่าเงินเดือนก็โดนหักเละเทะ ฉันก็เลยเข้าใจไงว่าบ้านนอกกับกรุงเทพเนี่ยมันต่างกันมากเว้ย แล้วฉันก็กลัวว่าดอกคูณเนี่ยมันจะเซ่อเซ่อซ่าซ่าแล้วมาเป็นแบบฉันไง เออยังไงก็ช่างเถอะ ถ้าแกรู้ว่าใครมีงานที่เหมาะกับดอกคูณก็บอกมาแล้วกัน ดีกว่าปล่อยให้ไปขับรถเสี่ยงๆแบบนั้นน่ะ เฮ้ออย่างนี้แหละ
นาว่าที่พี่วินเขาเป็นห่วงดอกคูณอะไม่ใช่ว่าเพราะกลัวจะเสียงานตัวเองหรอกนะก็เพราะว่าเขาเห็นว่าดอกคูณน่ะคล้ายตัวเขาเองเป็นเด็กบ้านนอกเข้ามาดิ้นรนในเมืองใหญ่เหมือนกัน มีอะไรอยากช่วยก็อยากจะช่วยกันไปนะจ๊ะลูกอืม พี่วินก็เป็นคนแบบนี้แหละปากแข็ง ไม่ยอมพูดสิ่งที่ตัวคิดออกมาหรอก
ดอกคูณก็ว่างั้นแหละ
อืมน่าน่าน่าสบายใจนะลูกนะสบายใจ
อะไร ลับลับล่อล่อปานสิไปลักของ
เปล่าก็ กลัวผมเดินลงมาเสียงดังแล้วทำพี่เอิร์ธตื่นไงคิดว่ายังนอนอยู่
ตื่นนานแล้ว แล้วนี่จะไปไหนกันนะ น้องเฌอจะไปหาป้าเค้กไม่ใช่เหรอคะลูก
ค่ะ
แล้วส่วนแกก็จะไปหาเพื่อนไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่ก็นี่ไงก็วันนี้ผมนัดไก่นนท์ไว้แล้วป้าเค้กก็กำลังแลแล้วด้วยก็เลยเดี๋ยวจะไปส่งเฌอก่อน
โอเคโอเค
อ่ะไปเฌอไปเดี๋ยวช้าไป
เดี๋ยวก่อน คือเรื่องที่ เราว่าจะไปเที่ยวทะเลด้วยกันเนี่ย พวกแกอยากไปกับฉันไหม
อยากอยาก
อยากพี่ก็อยากไงเดี๋ยวนัดวันกันแล้วกันนะ
โอเคโอเค ได้
ไปก่อนนะพี่
บ๊ายบาย
ไปเจอ พี่เอิร์ธห้ามรู้เรื่องนี้เด็ดขาดเพราะว่าถ้าพี่เอิร์ธไปด้วยเราหมดสนุกแน่นอนเขาเป็นห่วงเฌอมากเกินไป
ที่พี่ซันพูดก็ถูกเหมือนกันนะคะ
อืม
งั้นไม่ให้พี่เอิร์ธไปดีกว่าแต่ว่าจะทำยังไงให้พี่เอิร์ธไม่รู้ดีอะคะเราหายจากบ้านตั้งสองวันเลยนะ
อืม
ถ้าไม่บอกเนี่ยฉันนึกว่าพวกแกจะไปเที่ยวทะเลนะเนี่ย คือไม่ใช่อะไรคือฉันก็อยากไปเว้ย นี่พรุ่งนี้ว่างปะล่ะไปกันเปล่าฉันเลี้ยงเอง
อ๋อ เออคือเชอจะบอกพี่เอิร์ธอยู่พอดีเลยค่ะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เชอเออจะไปหาป้าเค้กอะค่ะ
อ๋ออ๋อโอเค
แล้วพรุ่งนี้เนี่ยผมก็นัดกับไอ้นนท์ไปด้วยอ่ะอืมไม่ว่างพอดีเลยนัดมานานแล้ว
คือเรื่องที่ เราว่าจะไปเที่ยวทะเลด้วยกันเนี่ย พวกแกอยากไปกับฉันไหม
อยากอยาก
อยากพี่ก็อยากไงเดี๋ยวนัดวันกันแล้วกันนะ
โอเคโอเค ได้
ไปก่อนนะพี่
บ๊ายบาย
ไป
เฮ็ดอีหยังกินบักกะเทยเทาหืม เอ้า เมื่อน่ะอันนี้เฮ็ดหยังเฮ้ย ห้องไห้บ่
ห้องไหนหยังข่อยหันหัวหอมอยู่
หัวหอมยังไงหัวใส่เทา เออ นี่เอิร์ธ มีอีหยังเนี่ยก็บอกคอยได้เด้อ
บ่มีบ่ต้องหัวซ่าข่อย อืม
บ่แม่น น้อยใจบักหำกับอีลาติดหนีไปเที่ยวทะเลแล้วบ่อยากส่วนเจ้าไปนำมันบ่
เจ้าคือหู
อืม
ที่พี่ซันพูดก็ถูกเหมือนกันนะคะ
อืม
งั้นให้พี่เอิร์ธไปดีกว่าแต่ว่าจะทำยังไงให้พี่เอิร์ธไม่รู้ดีอะคะเราหายจากบ้านตั้งสองวันเลยนะ
อืม นั่นน่ะสิ
ก็เมื่อเช้าเนี่ยเห็นตื่นมาส่งน้องก็นึกว่าเลิกน้อยใจซะแล้ว
คือฉันไม่ได้ตื่นมาส่งพวกมันเว้ย ฉันตื่นมาให้พวกมันเห็นเผื่อมันเปลี่ยนใจชวนฉันไปด้วยบ้าง แต่ก็ไม่มีเลยเว้ยวิน บ่ส่วนข่อยจักคำ ข่อยหู้ได้ว่าข่อยนี่เป็นคนหนาลำคาญจู้จี้จุกจิก แต่ฉันก็ไม่คิดว่ามันจะถึงขั้นที่แบบไม่ชวนฉันไปเที่ยวไม่อยากใช้เวลาสนุกด้วยกันไง
อืมก็แน่นอน เวลาฉันอยากสนุกเนี่ยฉันก็ไม่อยากชวนแกเหมือนกัน
บักอันนี่ไม่บ่หนาวบอกมึงฟังเลย
เอาข่อยว่าวิลีฟังก่อนแน่ห่วย ก็ความสนุกของฉัน กับความสนุกของแกเนี่ยมันเหมือนกันไหม ของฉันไปกินเหล้าเข้าผับ แกชอบป่ะ
บ่มัก
เออก็คือการ พวกน้องๆเนี่ยก็มีความสนุกของมัน ที่ไม่จำเป็นต้องชวนเรา แล้วยิ่งโดยเฉพาะแกเนี่ยยิ่งไม่อยากชวนเลย
เปลี่ยน
อ้าว ก็นอกจากน้องๆจะคิดว่าแกเป็นพี่แล้วเนี่ย น้องๆก็คิดว่าแกเป็นแม่เหมือนกัน
บักอันนี้มันจะบาดซะบ่
เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่างก่อนว่างก่อนคอยว่าอีหลีฟังก่อนนะ น้องๆเนี่ยนอกจากจะต้องเคารพแกแล้วก็ต้องรักษาระยะห่างกับแกด้วย อ่ะ เอาง่ายๆเลยนะ เวลาแกชวนเพื่อนไปดูหนังเนี่ย แกอยากจะให้แม่ไปนั่งด้วยไหม
อืม
เออ คือกัน เป๊ะเลยยังสิล่ะ เศร้าหน่อยใจได้แล้วยิ้มนะ ยิ้มนะยิ้มนะ
โอ้ย หัวซ่าข่อย
เออคือออกแล้วบอลบอฮะคือออกแล้วบอ อืม